ไม่ได้กลับมาทำไมเนาะจะกลับมาลูกก็เท่าเก่ามันไม่จะกลับมาทำไม
ว่าขน้อย ขน้อยตั้งจิตไว้ถือแล้วคันได้ยินหลวงพ่อหลวงองค์หลวงปู่เว้าลงใจแล้วครับ
เท่า มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
ขน้อยตั้งใจว่า ให้ขึ้นไปเทิงขันบ่ได้บรรลุก็มีคนมาสอนต่อหมุนต่อหรือภาวนาต่อที่ขน้อยตั้งถือแล้วนะครับเนาะ
มันจะต่อเลยลูก
ต่อเองเนาะครับข
ใช่
น้อยตั้งใจไว้ตั้งแต่
มันจะต่อกับมันอยู่อย่างนั้น
เป็นจังซี่เลยครับขน้อย
เพราะว่าเราได้รับสดับรับฟังมาแล้วตั้งแต่ในโลกมนุษย์นี่
ครับครับ
พอเราเกิดตายถ้าขันแตกตายไปเราไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก
ครับขน้อย
เราไปเกิดในเทวโลกปั๊บรู้อยู่เพราะการปฏิบัติเรามีอยู่แล้วตัวนี้มันก็จะต่อเลย
ครับขน้อยครับ
อืม
เราจะทำต่อเลยไม่ต้องมีใครมาสอนให้มันลำบากนะลูกนะ
โอ้
ยกเว้นเจตนาว่าจะคอยฟังเทศพุทธเจ้ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ถ้าบอกว่าถึงเมืองฟ้าเมืองแถนชั้นไหนก็จะภาวนาและกิเลสต่อที่นั่นมันจะไปของมันเองลูกนะ
โอ้สา
โอ
มันจะ
้
ธุ
ไปของมันเองแล้วลูกนั่นเพราะเรารู้ต้นของมันถูกแล้ว
สาธุ ขน้อย
อืมอืม
ลูกเนี่ย พอเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
นี่ก็คือถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็คือลูกเข้าสู่กระแสธรรมแล้วไง
อ้าว
อริยบุคคลชั้นต้นเกิดแล้ว
สาธุ
พอตายปั๊บคือเต็มไม่เต็มหน่วยแห่งอริยบุคคลชั้นต้นน่ะนะ
อืม
ลูกก็ตอบไปเลยคือผู้ที่ไม่สงสัยใน มรรคในผลแล้วไงลูกนั่นจะไม่ถามพระพุทธเจ้าว่ามรรคผลนิพพานเป็นยังไงแล้วน่ะเพราะมันเข้าสู่กระแสธรรมปุ๊บปั๊บเรียบร้อยปั๊บมันก็จะแล้วไปเลยน่ะพอขึ้นไปปั๊บมันก็ต่อไปเลยลูกนั่นน่ะมันจะเป็นของมันเองน่ะ
อืม
ก็มันก็สุทธาวาส5ชั้นน่ะ นั่นแหละมันก็เหมือนต่อกันเลยจนไปชั้นอนิจกามันก็ต่อกันของมันน่ะ พอดีถ้ามันแรงกำลังมันแรงหน่อยปั๊บพอไป ขึ้นอภิหาปั๊บมันก็ดับปั๊บของมัน รู้สึกแต่ว่าอ้าวอย่างนี้มันก็ทำต่อปั๊บ
โอ้
ไม่มีใครไปสอนนะลูกนะ
โอ้สาธุสาธุ
มันไม่มีใครไปสอนนะลูกนะ
กระจ่างเลยครับ
ถ้าเจตนาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ยกเว้นในสุทธาวาส5ชั้นนั้นมีการปรารถนาว่าข้าพเจ้าจะขออยู่ในสุทธาวาส5ชั้นเหมือนมหาบพิตรท้าวสักกะ เจตนาไว้
ไม่เอาค่ะ
นั่นแหละเราไม่เอาอยู่แล้วเพราะไปมันก็หมุนปั๊บเลยนะ
เอาหมุนกันหน่อยเอาหมุน
แต่ท้าวสักกะบอกว่าจะต้องอยู่ถึง5ชั้นจะไปนิพพานอยู่ชั้นอนิจกะ
อืม
ท้าวสักกะ
อืม
นั่นแหละจรสวรรค์นี่
อืม
เอานี่เฮานี่เฮาไม่อยากมาเกิดอีกจะไปเกิดทำไมนะ
ค่ะอืมอืมอืม
ครับกันหน่อยครับแมน กันหน่อย
นั่นถ้าเกิดว่าท่านเจตนาไปอย่างนั้นปั๊บของท้าวสักกะนะที่ท่านหมุนไปหมุนไปถ้าเกิดว่าไปอยู่ในสุทธาวาสชั้นใดชั้นหนึ่งปั๊บ ตอนนี้เกิดเบื่อหน่ายก่อนน่ะ เกิดเบื่อหน่ายก่อน พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นปั๊บ เกิดฟังอาจฟังธรรมเกิดเบื่อหน่ายเกิดเบื่อหน่ายมันสามารถสลัดได้ในชั้นใดชั้นหนึ่ง
โอ้
ก็เหมือนผู้ที่ปรารถนาเป็นโพธิญาณนี่ เอาไปมาชาติใดชาติหนึ่งมันเบื่อหน่ายก็เลยไม่ยอมเป็นโพธิญาณตัดชีวิตปัญหาเข้าสู่นิพพานจบ
โอ้ย
เหมือนหลวงปู่มั่นเราเนี่ย
สาธุ
มันจะเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ
สาธุ
สุทธาวาสก็เหมือนกันน่ะอย่างนั้นเราจะมาเกิดทำไมเกิดมาก็เท่าเก่ามัน
สาธุครับกันหน่อย
เกิดมาก็มาที่แค่นี้ลูกนะ ผู้หญิงผู้ชายก็ต้องสมสู่อยู่กันแล้วก็มีลูกเลี้ยงลูก บางทีก็เจอลูกเร็วๆบางทีก็มันก็เท่าเก่ามันน่ะ ลูกดีลูกเลวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เกินกันน่ะ มันก็เลี้ยงลูกเท่าเก่ามันน่ะ แล้วก็ต้องมาทุกข์มายากก็มันก็ไม่ได้ลูกไปไหน ผลสุดท้าย มันก็ต้องไม่ได้ไปไหนอีกน่ะ
ใช่ค่ะหลวงปู่อืมอืม
มันก็อยู่เท่าเก่า ก็แก่มาก็เลี้ยงหลาน
อืมอืม
สำเก่า ส่ำเก่านะครับขน้อย
มันก็อยู่แค่นี้แหละลูก
แล้วก็วนอยู่นี่ไป
อืม
นั่นแหละหลวงปู่นึกตึกตองอย่างดีตั้งแต่ฆราวาสเอ้า มันมีแค่นี้เหรอเนี่ย เพราะช่วงนั้นเจ้าหญิงไดอาน่า สิ้นพระชนม์พอดี
ครับอุบัติเหตุ
อืม
เอาก็โอ้ยเงินทองอ่ะ30 ปีลูกจะไม่ได้ใช้เงินทองอะไรเลยนะลูกนะ
อืม
เพราะว่าเงินทองของเจ้าหญิงไดอาน่านี่นับว่าตึก9 ชั้นนี่ เอาเงินยัดเข้าไปมันยังล้นออกมา
อืม
เยอะมากอ่ะ ปานนั้นนะลูกนะ ของไอ้หญิงไดอาน่าเจ้าหญิงไดอาน่าหลวงปู่ก็ แล้วจะทำไปทำไมหาทำไม มันก็ไม่ได้อ่ะ
ครับ
หาแทบล้มประดาตาย บางทีจนแก่ ยังหาไม่ได้ก็มีบางทีหาได้แล้วแต่แก่ก่อนตายก่อนไม่ได้ใช้ ถ้าหาทำไมลูกนะ เพราะเราหาทางออกไม่ได้เพราะว่ามันมายึดตัวเนี้ย
อืม
ดังนั้นถ้าเราหาทางออกได้หลวงปู่ก็โอ้ไม่เอาดีกว่า ต้องแสวงหาแสวงหาแล้วต้องยึดต้องถือ นั่น ทำยังไงจึงจะไม่ยึดไม่ถือ ก็คือ ไม่ให้มันมี
สาธ
นั่นจึงปรารถนาเลยนะนั่นแหละ
ุ
เวลาที่ทำบุญหลวงปู่ก็ปรารถนานิพพานสมบัติอย่างเดียวเลย เงิน100 บาท 1,000 บาท10,000 บาทอะไรก็ตามก็จะลงไปก็จะปรารถนาพระนิพพานไม่ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมันจะต่อไปยาว ปรารถนานิพพานมันจะไหลรวมกันเป็นกองใหญ่ไงคือไม่ต้องว่า
อืม
เงินส่วนนี้จะแบ่งเป็นสี่ส่วนมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติมันเป็นสี่แล้วนะลูกนะเขาเอาส่วนเดียวไหมลูกไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปั้นกันนับนับมือใส่บัดเดียวตุ้มรถง่ายๆนะลูกมัดนอกนะ
นิพพานเลย อืม อืม เออ
นิพพานเลยบ่ขน้อย
ตัวนี้ต้องให้มันผ่านนะมันก็เลยรวมลูกตอนแรกมันก็ไม่เอาลูก
โอ้